ดูถุงทองมีเพื่อนเป็นเหมียว ถุงทองหันมายิ้มหน่อย <laughs> ถุงทองมีเพื่อนเป็นเหมียว เดี๋ยวมันกำพร้าแม่มันดูดนมตัวเอง สงสาร เข้ามาทิ้ง แต่ไปเลี้ยงที่บ้านก็ไม่ได้ กลัวหมากัดเวลาเราไม่อยู่ อืม จะตบพี่ถุงนะ หมากับแมว จะกลับบ้านแล้วเหมียว ยังไม่ไว้ใจกันเท่าไหร่ ไปถุงเรากลับเถอะ เหมียวขึ้นบ้านละ เหมียวขึ้นบ้านละ สมน้ำหน้า ขึ้นไปสูงดีนัก เหมียวลงไม่ได้เลยทีนี้น่ะ เหมียว ตัดสินใจโดดลงมาเดี๋ยวนี้
แงนแต่แล่เบิ่งเขาอยู่น่ะลูก
ยาย ยายว่าสิบดเอ็นข้อ เอาแงนถาแมว <laughs> ถ่ายหมา เก่ง เก่งไหมถุงดู ปาน เก่งมาก เก่งมากเลย <laughs> เอาเล่นกับเหมียว ชอบเหมียวน่ะ ถุงมากินหญ้ากับเหมียวแล้ว ถ่ายพยาธิ เอา เอา เล่นซ่อนหากันเลยลูก อือ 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 พี่ถุงหาเจอไหม หาเจอไหม ไหนไหนเหมียวอยู่นี่ เล่นซ่อนหาเหรอ เหมียว เอา เอา ไปซะละ มาถุงทองผจญภัยว่าตกน้ำซะเนาะหมาเอ้ย ถุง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 เอ้ยถุงเอ้ยถุง ขึ้นมาได้ไหมล่ะถุง ว้าย ตายแล้วหมากู ไปเอาหมาเลยเมื่อกี้นี่น่ะโอ้ เหมียวทำอะไรเหมียวทำอะไรเมื่อกี้ที่ทำอะไรหึหึหึ <laughs> เห็นไหมดูพี่ถุงเปียกหมดเลยน่ะเห็นไหม <laughs> เพื่อนสนิท ถุงนี้เพื่อนเป็นแมว ไงวันนี้ได้อาบน้ำเลย
ตัวน้อยๆน่ะอัน อันนี้มันก็มันก็สิเบิ่งก่อนเบิ่งอาการก่อนว่ามันเป็น
<laughs>
ไปแค่ค่อย ลงมาเคลียร์กันคั่วให้พ่อใหญ่ก่อน
หาถุงทองก่อนเร็ว อ่ารถถังมาหาถุงทองถังมาหาถุงทองเร็วมาหาถุงทองเร็ว <laughs> วันนี้ถุงทองตกน้ำตัวเปียก <laughs> หุ่นดี ถุงทองหุ่นดี รถถังหุ่นดี ปะเราอาบน้ำพร้อมกัน <laughs> หมานี่